จบไปแล้
จบไปแล้ว
ว เย้ happy ending
สด
happy สุดๆ เป็นการปิดฉากซีรีส์ดื้อเฮียก็หาว่าซนได้แบบว่า
อืม
ๆน่ารักมาก
น่ารัก
อบอุ่นหัวใจ
ครอบครัวสุขสันต์
เออ เห็นเห็นเห็นแบบฉากสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่า โอ้มันดีจังเลย
ใช
เนาะมันเป็น่ ภาพแบบ เหมือนเวลาเราอ่านนิยายแล้วเราจินตนาการ
เออเออเออภาพสุดท้ายของแบบ
นึกออกไหมตอนจบแบบ
ตัวตัวละครทั้งสองตัวแบบ happy ending อ่ะอืม
เออแบบ happy ending อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอแบบเออมาเห็นเป็นภาพเป็นเป็นซีรีส์เป็นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออมันดีจังเลย
เออ เนาะมันก็แบบเนาะมันเหมือนมันเหมือนเป็นจินตนาการที่เกิดขึ้นจริง แล้วมันก็เป็น
อืม
อุดมอุดมคติเนาะแบบว่า
อืม
ครอบครัวสุขสันต์
ครอบครัวสุขสันต์
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ผมตา
คุณพ่อสองคน
ใช
กับ่ลูกๆแล้วก็หมาน้อง
อืม
ใช่เป็น
นาตาชาโลมาน้อง
โรมาน้อง
อืมครอบครัวใน
เออ
บอกบอกเฉิน
อุดมคติมาก
เออเนาะเป็น happy ending มากแต่แต่ว่านี่ก็คือจุดจบที่ตื้นตันปลื้มปริ่มแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือผ่าฝ่าฝ่าฟันอะไรกัน
ใช่
เนาะ
มาเยอะม
เยอะมาก
หนั
าก
เยอะมากกับคู่
กหน่วงมาก
จริงแต่แต่ถือว่าเป็นที่จริงแล้วเนี่ยเป็น
นี้
อี พี เนี้ย อี พี แปดเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบก็คือผ่อนคลายคือเป็นการแบบว่าแบบคลายปมต่าง
อืม
คือมาดูปฏิบัติการของน้องที่
ๆใช
่จริงๆแล้วก็คือมีเฮียคอยแบบว่าคือรู้แผนของน้องอยู่แล้วอ่ะเออแต่ก็พยายามแบบอ่ะอยากเล่นอะไรเล่นไปอะไรอย่างงี้แต่พอ
อืม
อืม
ถึงเวลาแล้ว
ใช่
ก็จะต้องแบบเราต้องมาจริงจังกับเรื่องของเราเนาะแบบ
อืม
อืม
เรื่องการแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าอย่างเฮียได้ขอน้องแต่งงานอีกรอบนึงมันก็เหมือนกับเป็นการเช็คว่าน้องอยากจะแต่งงานกับเขาจ่ริงๆไหมอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งดีมากทุกคน
น้อง ใช ใช่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ที่เราดูมาเราก็เราก็รู้สึกว่าทั้งสองคนน่ะเขารู้สึกดีต่อกันแหละแต่ว่าด้วย character ของทั้งสองคนหรือว่าด้วยบริบทสถานการณ์เออมันมันทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ไม่ได้ราบเรียบ
จริง สถานการณ์ด้วยนะ ต่างๆกระท่อนกระแท่น
อืม
อืม
แต่ลึกๆอ่ะทั้งสองคนอ่ะเขาก็รู้สึกดีต่อกันแล้วก็มีความรักที่มีต่อกันแต่ว่าด้วยอะไรก็ตามมันเงื่อนไขต่างๆอ่ะ
เงื่อนไขอะไรหลายๆอย่าง
แต่พอสุดท้ายอย่างที่อย่างที่พี่เตยบอกก็คือมันเหมือนเป็นการมาเช็คอีกทีหนึ่งว่าสรุปแล้วทั้งสองคนนั้น
อืม อืม
รักกัน
อยาก
รักกัน
รักกันจริงๆใช่
ใช่รักกันใช่
จริงๆใช่
ไหม
ไหมจะแต่งงาน
ไหม
ถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้น
กันจริงๆใช่หรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่
สุดท้ายแล้วเขาก็รักกันจริง
เออ ใช่คือเขารักกันอยู่แหละแบบเนอะคือเขารักกันอยู่แล้ว
เหมือนที่มาม่าบอกอะ
อืม
อืม
ว่าลูกมาม่ามันปากแข็ง
เอ
ใช
มันนู่นมั่นนี่ก็คือมาม่าพูดถูกทุกอย่าง
อ ทนหน่อยนะล
ทนู
ก
จริง
จนเฮียอี้ต้องห้ามบอกว่าแม่พอก่อน
พอก่อนใช่เนาะ
เอ็นดูมากเออคือครอบครัวเฮียอี้อีกฝั่งของมาม่าที่มีน้องสาวอีกสองคน ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เห็นเนาะไม่ไม่ได้เคยรู้มาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ได้เห็นในแบบฉากนี้อะไรอย่างเงี้ยน้องก็
อืม
คือมันก็ได้เห็นได้เห็นอีก
น่ารัก
part หนึ่งของเฮียอี้เวลาที่เขาอยู่กับหมาม้า
อืมใช่ของเฮียอีอืมอยู่กับครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าเป็น
อะไรอย่างเงี้ย เนาะ
มีแต่ผู้หญิงเนาะเป็น
ยังไง
ใช่
พี่ชาย
เพราะว่าแบบว่าเพราะว่าตั้งเพราะว่าตลอดทั้งเรื่องอะซีรีส์เขาจะนำเสนอให้เราเห็นแต่
เห็นเฮียอีกับป๊าป๊า
ฝั่งพ่อ
มุมกับคุณพ่อคุณป้าป๊าอะไรเงี้ย
อืมอืมก็เลยจะเป็นแข็งแข็ง
แข็งแข็งเป็นแบบ feel แบบผู้ชายเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยแล้วด้วยความเป็นมาฟงมาเฟียอย่างเงี้ยมันก็เลยจะแบบว่าไม่ได้มีมุมแบบ
อืม อืม
อ่อนโยน
อ่อนโยนให้เห็นแต่ว่าพอเวลาเขาอยู่กับหมาม้ากับน้องสาวเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นพี่ชายที่น่ารักนะ
ใช่แล้วเหมือนกับว่าแล้วพอมีคนเดียวเข้ามาอยู่ก็คือน่ารัก
ใช่ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนเฮียไปเยอะเหมือนกัน
อืม
เออในความรู้สึกเราเนาะจากที่เขาเคยเป็นคนแบบแข็งแข็งไม่ได้ปากตรงกับใจไม่คิดอะไรก็ไม่พูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เฮียค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองเออแบบรู้สึกอะไรก็พูด
อืม อืม
พูด
คุยกันมากขึ้นแบบอยากให้เราสองคนแบบมีอะไรก็เคลียร์กันตรงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตคู่จริงๆอ่ะแบบ
อืม ใช่
เนาะคนที่จะคบกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มันมันดีมันมันมัน healthy อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือ
การพูดคุย
สิ่งเนี้ยเออมันคือ
ใช่การพูดคุยกัน
การพูดคุยกันการปรับความเข้าใจให้เราคิดเห็นตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบไม่ใช่แบบปล่อยคนนึงคิดไปเองมันก็จะ
อืม
toxic มากๆอย่างช่วงแรกๆเราก็จะรู้สึกเนาะว่าเออมันมีความแบบ
ทำไมไม่คุยกันสัก
ใช่
เออ
ที
ฉันนะ
แบบฉันอึดอัดเหลือเกินทำไมแกไม่คุย
คนนี้ก็ไม่พูดคนนั้นก็ไม่พูด
ใช่คือแบบ toxic สำหรับแบบเราเนาะแบบว่าดูแล้วแบบมันเออ
มันจะสุขมันก็สุขไม่สุดอะเพราะเราเพราะเรารู้อยู่ว่า
ใช่
มันยังไม่หมดอ่ะ
มันมันยังไม่มีอะไรที่เขาได้เคลียร์กันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
ใช่คือเรารู้เราเป็นคนนอกที่มองเข้าไปแล้วรู้ว่ามึงรักกันแต่ว่าไม่บอกกัน
ใช่ ไม่บอกกัน
อืม
และด้วยปัญหาอะไรต่างๆมันทำให้ทุกตัวละครอะทั้งเฮียอี้ทั้งคนเดียวอะได้
อืม
อืม
เหมือนตกผลึกแล้วก็มา
ปรับความเข้าใจนะ
ปรับเออได้มาแบบมาคุยกับตัวเองมาทบทวนกับตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้จน
อืม
อืม
จนสุดท้ายแล้วว่าเขาก็ได้รู้ว่าสิ่งสิ่งที่เขาต้องการจริงๆหรือสิ่งที่แต่ละคนรู้สึกจริงๆเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แล้วเขาก็เลยได้อะพูดคุยกันเพราะว่ามันจะมี
อืม
อี พี นึงที่เราบอกว่าในที่สุดเขาก็ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
น่าจะสอง อี พี ก่อน
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยมันมันคือเป็นการบทบทสรุปที่รู้สึกว่ามันเหมาะสม
อืม ใช
อืม่
เนาะ
ในในเรื่องของของของคู่เขาทั้งสองคน่ที่ก็รู้สึกว่ามันสมบูรณ์เออแบบหวานอารมณ์อุ่มใจ
ใช ใช่ไหมคะหวานมาก
อืม ใช
จริง
หม่ามี่ก็คือแบบนั่งยิ้มแบบคือแบบมันก็มี
พอทุกอย่างได้ถูกเคลียร์ไปหมดแล้ว
หลายๆสิ่งที่แบบได้ยิ้มแบบโอ๊ยแบบปวดแก้มมากกว่านี้
ประทับใจ
จริง
ประทับใจแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ที่จะต้องให้ใน
นั่นแหละ
อี พี นี้ก็คือซีนคุณพ่อ
อืมอุ้ยฉันซึ้งมากฉันแบบน้ำตาไหล
เออ
อันเนี้ยรู้สึกเลยนะรู้สึกสงสารแล้วก็ แล้วก็เข้าใจว่า ตอน
หัวอกคนเป็นพ่ออะ
หัวอกของพ่อพ่ออ่ะคือเหมือนเหมือนอย่างที่คุณพ่อมาก่อนปามาก่อนบอกว่าเหมือน
อืม
พ่อคนเดียวเขาก็อาจจะแบบว่า
เลี้ยงลูกผิดไป
เลี้ยงลูกผิดไป
อืม
ตามใจมากเกินอะไรเงี้ยในในตัวของเทมแทมเอง
เทม
อืม
อ่าประมาณนั้น
อะไรเงี้ยนะพ่ออาจจะแบบ ตามใจอะไรเงี้ยมากเกินไปส่วนคนเดียวเนี่ยจริงๆก็คือพ่อหวังดีแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกซึ่งความรักหรือว่าไม่ได้พูดคุยกันเหมือนกัน
อือฮึ
เออ
นะเนาะ
คือพอเราพอเราดูตรงเนี้ยแล้วแล้วเรารู้สึกแล้วว่าพ่อของคนเดียวอะที่จริงเขาอะเป็นตัวละครที่รักลูกนะเพียงแต่ว่าในการแสดงออกใน part ของคนเดียวอะเขาอาจจะแสดงออกไม่ถูกไม่ถูกหรือว่า
อืมอืมอืม
อืม
อาจจะ feel เหมือนเดินเกมผิดอะ
อือฮึ
ในการในการเลี้ยงหรือว่าในการแสดงออกความรัก
อืม อืม
พอมาใน part ของเทมกับแทมอะเขาก็เลยพยายามที่จะ
ปล่อย
ใช่
ทำทำทุกอย่าง
เพื่อที่จะให้ลูกมีนู่นนี่นั่น
เพื่อให้
ใช่แต่มันก็ผิด
ผิดวิธีไปหน่อยอืม
ผิดวิธีไปหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า พอเห็นแล้วสงสารสงสารพ่อคนเดียวเหมือนกันนะ
เราสอนพ่อเออเออเออ
อืมอืมอืม
สงสารคือแบบพอดูตอนที่ฉากไปคุกเข่าเพื่อขอให้ยกโทษให้กับลูกเทมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
อืม
เออเออก็ เข้าใจ
อืมใช่แต่แต่ก็ดีดีนะในความรู้สึกเราคือ
ใน part
คือปามาก่อนก็คือไม่ได้ยอมว่าจะช่วยเหลือหรืออะไรก็คือมันควรจะ
อ่ะผิดก็ว่าไป
มันมันเกิน
ผิด
ตามผิด
มันเกินไป
ก็ว่าไปตามผิดเพราะว่ามันมันเป็น
ไม่ไม่
มันฆาต
เรื่องใหญ่
อย่างที่
เออ
มาก
นนท์บอกไม่ได้เหยียบเท้า
เออ
ใช่คือมันเป็นเรื่องใหญ่มากมันมันเกือบ
มันคือการ
ฆาตกรรม
ถึงชีวิตคนอะไรแบบเนี้ยเออ
หวังถึงชีวิตอ่ะมันไม่ได้เหยียบเท้าจริง
เพราะฉะนั้นก็ดีที่เขาไม่ได้แบบทำให้ทุกอย่างมันดูแบบ
มันก็ต้องดำเนินตาม อืม
เรียกว่าไงอะ
ลดน้อยลง
เออคือมันดูเป็นแบบ
ทำตามเดิม
เป็นเรื่องที่แบบ
ทำเป็นเหมือนปกติอะไรอย่างเงี้ยก็คือผิดก็ว่าไปตามผิด
เออ อะไรอย่างนั้นน่ะผิดก็ต้องว่าไปตามผิดคือมันก็ต้องดำเนินการแบบให้ถึงที่สุดอยู่เนาะเออ
เนาะอืมไม่ใช่ยืมเงินแล้วไม่คืนอย่างเงี้ย
คือคือมันต้องมันต้องแบบได้รับโทษอะไรเงี้ย
เออ
ได้รับบทเรียนในชีวิตบ้าง
ซึ่ง ดี ใช่ถูก
นะ
เนาะ
ต้อง
แล้วก็พ่อเขาก็นั่นแหละ
อืม
คุณป้าคุณพ่อของคนเดียวก็คือ
ทำดีที่สุดแล้วได้เท่านั้นอืม
อืม
ก็ได้ก็ถือว่าเป็นการได้ปรับความเข้าใจได้แสดงออกซึ่งความรักซึ่งซึ่งซึ้งมากๆเรารู้สึกว่าเหมือนน้องได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างพอพ่อบอ
ใช่
พ่อกอดเออ
กว่ารักอ่ะ
ใช่
เออพ่อก่อนอะไรเงี้ย
เขาก็คิดคิดว่าเขาแบบพ่อไม่รักเขาเลย
เนาะเพราะว่าตั้งแต่ที่เราดูมาเราไม่เคยเห็นซีนที่คนเดียวกับพ่อได้แสดงออกความรักกัน
ใช่
แบบจริงใจ
คือ จริงจังคือพ่อ
อืมเพราะว่าคนเดียวยังสงสัยอยู่เลยว่าพ่อรักตัวเองบ้างหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
ใช่ คือพ่อก็พยายามบอกปัดว่าที่พ่อทำเพราะว่าพ่อหวังดีแต่ว่า
อืมอืม
พ่อไม่เคยพูดออกมาว่าพ่อรักหรือว่า
รักเดียวเลย
คือทำและถึงแม้ว่าการการการแสดงออกของพ่ออ่ะ
อืม
มันจะทำให้พ่อดูเหมือนรักแต่จริงๆแล้วว่าเดียวคนเดียวไม่เข้าใจไงทุกคนนึกออกไหม
อืมอืม
คนเดียวยังสงสัยว่าพ่อทำไปเพราะอะไรพ่อทำเพื่อ
อืม
หวังผลประโยชน์ต่อจากคนเดียวหรือเปล่าที่จะได้ผลประโยชน์จากตระกูลเฉินเอามาให้วงธีรวิทย์ด้วยนี่นั่นใช้คนเดียวเป็นเครื่องมือแต่วันเนี้ย
อืม อืม
เดียวเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่พ่อทำอ่ะคือพ่อรักจริงๆในการที่พ่อได้บอกได้กอด
อืมอืม
เราไม่เคยเห็นเขากอดกันเลยทุกคน
อืม
ใช่นี่คือ
เนาะ
จริง
ครั้งแรก
ใช่ใช่น่ะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เคลียร์ไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
เนาะ ซีน แต่งงานแล้วคือเลิศฉันอยากไปร่วมฉันอยากไปร่วมในงานนั้นนะทุกคน
จริงเลิศมาก
น่ารัก
เป็นสีแดงที่ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนแต่งงานอยากให้เพื่อนแต่งงานธีมนี้อะแต่ว่าไม่มีเพื่อนแต่งงานอะ
ต้อง เป็น จีนเป็นซีนจีนเนาะเป็นสีเป็นสีแดงแบบ
ไม่มีเพื่อนแต่งงานอะ
แดงแบบแดงมงคล
มงคลแดงทั้งงาน
จริงแล้วฉากยกน้ำชาด้วย
อื
จริงในฝันของ
เออ
ม
พวกเรา
ในฝันเราอยากยกน้ำชาบ้าง
อืม นั่นแหละคือน่ารักแล้วก็ก็ยังชื่นชมทีมงานเสมอนะในเรื่องแบบการหาสถานที
ใช่ จริง
่ แสงเสียงอะไรต่างๆสีของภาพเอยอะไรเอยเรารู้สึกว่า จัดเต็มทางแบบพี่ออฟคือแบบจัดเต็มเสมอ
ใช่คือ จริง จริงเพราะว่าตั้งแต่ที่เราดูผลงานของค่ายเนี่ยมาหลายๆเรื่องเนี่ยเรารู้สึกว่า เขาตั้งใจในการที่จะหา location หา
อืม
การจัดเซตตางๆรวมไปถึงการกำกับหรือภาพต่างๆอ่ะมันค่อนข้างสวยมากๆภาพต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
จ่ริง สวยงามมาก อืม
มันสวยมากมันแบบ มันมีองค์ประกอบของศิลปะอยู่ในทุกๆซีน
ต้อง
อืม
ที่เขาถ่ายเลยคือ
จริง
ไม่ว่าจะไปดูเรื่องไหนอะเราเห็นถึงความตั้งใจของเขาตลอดเลยนะว่าซีนภาพเป็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้
เนาะ แต่ละซีนแต่ละฉากคือรู้สึกว่าแบบตั้งใจมากๆอย่างซีนขอแต่งงานถึงแม้มันจะมีอุปสรรคของฝนนะนึกออกปะแต่
เออ เออ
แต่สวยนะ
ก็คือสวยมากคือแบบเลือกมุมเลือกเลือก location ด้านหลังแบบมีต้นไม้ที่แบบเป็นระยะระยะห้อยๆแล้วก็แบบมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่า
อืม
อืม
เออมันส่งเสริมทำให้ภาพ mood ตรงนั้นมันอบอุ่น
อืม
มากขึ้นแล้วมันก็สวยมากๆ
กลายเป็นแบบมีฝนแล้วแบบดูเอ้ยดูโรแมนติก
เนาะมันเลยแบบมันมีบรรยากาศ
อืมเป็นไปอีกแบบนึง
เออ
ของความแบบ happy ความชุ่มฉ่ำอะไร
ความเออความ happy อ่ะ
จริง
เงี้ยเนาะ
เออ
บวกกับเพื่อนๆที่อยู่ในฉากทุกคนแบบเออมีสายตาของความ
ทุกคนมาร่วมกัน
happy
แบบยินดีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมันดีมากๆเลยแบบ
อืม เนาะ
มันคือ จุด complete ของของคู่เนี้ยเออแบบตัวละครนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฉากแต่งงานรวมไปถึงแบบฉากในห้อง
อืม
ใช
เออ่แบบ love scene อะไรเงี้ยคือเรา ก็รู้สึกว่าแบบ
love scene อ่ะ
ก็ทำออกมาได้
อืม
แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นความละมุนละมุน
พอดีอ่ะละมุนละ
อืม
แบบ
คือ
สิ่งที่พี่ออฟตั้งใจจะแบบทำอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเออเรามองเห็น
ใช่ มันเห็นถึงเราเรารู้สึกว่ามันมาใน timing ที่ ความรักของทั้งสองคนอ่ะมันสุกงอมแล้วมัน
สุกงอม
อืม
เป็นวันที่ทุกคนพร้อมในการที่จะมีความสัมพันธ์กันนึกออกไหม
ไม่มีเรื่องอะไรตะขิดตะขวงใจอีก
ใช่คือ
จริงไม่มีอะไร
ทุก
แล้ว
ในใจอีกแล้ว
คนปลดล็อกความกังวลปลดล็อกปัญหาปลดล็อกทุกอย่างตอนนี้มันมีแต่
อืม
passion ที่ สองคนนี้มันมีต่อกันนึกออกไหมมันเลยรู้สึกว่ามันเป็น timing ที่เหมาะในการที่จะเอาซีน love scene นั้นนะมาไว้ตรงนั้น
มาใส่อืม
อืม
ทุกคนแล้ว ภาพต่างๆอะไรเงี้ยการ
เพลง
เพลง sound score ต่างๆมันด้วยทำให้
เอ อ
บิวอารมณ์ของตัวละครแล้วก็ให้เห็นถึงว่าเนี่ยมันคือ
อืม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 
passion ความรักของทั้งสองคนที่มันส่งต่อถึงกันเนาะ
จริง จริงมันดูมีความแบบดึงดูดกันมากๆอะไรเงี้ยเนาะแบบ
ใช่ เป็น non children นะคะหมาน้อง
ดีมากน่าชิ
เออ
หมาน้องต้องออกไปอยู่นอกกล้อง
เออ ลูกเราคือกระโดดเลยค่ะมัมมี่ก็ตกใจลูกกระโดดนะต้องปิดตาน้องโบอย่างนี้นะน้องโบเป็นเด็กโบบูเบียต้องปิดตานะคะ
โบบูบี้คือต้องมีโดนปิดตา เรามามีก็คือหายใจไม่ออก
ค่ะต้องแบบว่าพอพอเปลี่ยนฉากก็ต้องแบบว่าอย่างเงี้ย
เฮ้อคือแบบ ดูแล้วแบบ กั้นหายใจทุกคน
กั้นหายใจ
เออ คือแบบ
ใช่ และเป็นตีอนจบที่ได้เจอทุก
ด
ทุกคนที่
คน
จริง
คิดถึง
ที่คิดถึงเลยจริงๆนะ
ทุกตัวละคร
อย่างแรกเลยก็คือว่าคุณเฟยกับเลขาคิม
เออนี่คิดถึงมาก
ทุกครั้งที่ออกมาจะแย่งซีนไปหมดฉัน
นี่ก็เป็น
ชอบ
ชอบ
ไม่ได้ซีนดีมากซีนดีเหมือนเดิมนะคะ
มาก จริง เขาเป็นสองคนที่เข้ากันมากนะ
ใช
เคมี
่
คือเหมือนส่งตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
คุณเฟยกับเลขาคิมก็คือดีมาก
ส่งมุกตบอะไร
ป๊อปคิดถึงป๊อปปี้มาก
จริง
เนาะ
น่ารักน่ารักมากๆทุกคน
อืมเพราะไม่ค่อยไม่ได้เห็นเลยเนาะ
จริง
แล้วก็เพื่อนๆทุกคนรวมถึงเหนือศีลคือแบบ
เหนือศิลป์ก็คือ
ทุกคนน่ารักมาก
น่ารักมาก
วิศวการละครคือแบบ
อืม
ยังคงเป็นตำนานนะ
ฉันชอบ จริงแล้วเอ็นดูมากทุกคนเป็นแบบเป็นตัวละครที่แบบน่ารักเล่นแล้วแบบเห็นแล้วแบบโอ้ยอยากจะหยิกแก้มหมูยิมอะไรอย่างเงี้ย
น่ารัก
โมยิมก็คือแบบน่ารักมาก
จริง ตอนที่ลงไปกอดขาเหนือแล้วแบบ
จริง
เออ
เออร้องไห้คือแบบโอ้ฉันเอ็นดูมากทุกคน
หมูยิ้มมาก
เอ็นดูมาก ฉันเห็นตุ๊กตาบินเนี่ยฉันอยากกดมากเลยตอนเนี้ย <laughs> แล้วก็เฮียเหลียงกับหนูเกื้อ
เออ
ขโมยซีนนะคะ
จริง
นี่ขอขออนุญาตสอบถามนะฮะเฮียเหลียงกับหนูเกื้อเธอจะขโมยงานแต่งงานเพื่อน
จะแต่งอีกรอบ
คุณจะแต่งรอบสองเหรอ
เพื่อนแต่งรอบสองเหรอ
เออ ยืน
คือชุดก็เข้าแล้ว ชุดก็เข้า
ชุดก็คือสามารถแต่งงานได
แต่งงานได้
ได้อีกห้นึ่งรอบ
แล้วยืนกลางเวที
ยืนกลางเวทีไปเลยแอบจุบจิบกัน
แอบจุบจิบกัน คุณขโมยซีนบ่าวสาวได้ยังไง รักกันเหลือเกินคู่นี้
เธอแต่แต่พี่ซีฉากในคาเฟ่ก็คือหล่อมาก
คาเฟ่ <laughs> หล่อมาก
เอาแว่นลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอ๋อ
หล่อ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 จริง
อะไรนะคนเดียววิ่งผ่านไปตะกี้ แต่ชิลมาก
ใช่ ชิลมาก
คือฉันชอบดนตรีในคาเฟ่มาก แล้วก็แบบ
แล้วเพลง
แล้วก็ข้างข้างนอกข้างนอกคือวุ่นวายมากแบบวิ่ง
บรรยากาศดีมาก
เพลง
ไปวิ่ง
ใช่
คาเฟ่มาก
มา
แต่ว่าเฮียชิล เฮียชิลเหมือนมีต้นไม้มีอะไรบรรยากาศของโรงแรม
อืม จริง
ชิลมาก
เกื้อก็คือ support เพื่อน
อืม
ช่วยเพื่อน แต่ว่าก็มีมีแผนอีกอันหนึ่งเอาไว้ด้วย ก็คือแผน
ใช่
W
แผน W
คือแผน W คือแต่งงาน
แต่งงาน
นะทุกคนยินดีด้วย
เนาะ
แถม
เอ็นดูเพื่อนๆ
ชอบ
wedding
ชอบที่แผนซ้อนแผนแผนซ้อนแผนแล้วคือกลับไปกลับมา
ทุกคน แผนเยอะมาก
ถ้าเกิดเราเป็นศีลแล้วก็เขาบอกว่าสรุปตอนนี้มันอยู่แผนไหนกันแล้วนะ
ใช่
งงแผนละ
เพราะว่าเปลี่ยนแผน
ซ้อนซ้อนแบบ
เป็นแผน W
ซ้อนซับซ้อน
จริง
จริง มันใกล้จะหมดเวลาแล้วไง ก็เลยจัดแผนงานแต่งไปเลย
จัดแผนงานแต่งไปเลย
เออ
และก็ที่พูดถึงไม่ได้คือน้องน้องทารกน้องเด็ก
โอ้ยทุกคน
น่ารักมาก
เออน้องน่ารักน่ารัก
น่ารักทั้งสองคนเลยนะน้องน้องผู้หญิงแล้วก็แบบน้อง
มันตุ๊กตุ่นหรือตุ๊กตา
baby อะเนาะ baby แบบว่าเหมือนตุ๊กตา
เหมือนกดสวิตช์หลับอ่ะ
แบบ
เหมือนเด็ก น้องเหมือนแกล้งหลับอะคือน้องหลับพลิ้วมากเลยอะ
เออน้องเหมือนแกล้งหลับแบบหลับแล้วแบบยิ้มอย่างเงี้ยโอ้ย
แต่นิ่งมากใช่คือหน้าแบบว่ายิ้มแล้วก็ขาชี้ข้าง
อาชีฟ้า
ทุกคนน่ารักมากเลยอะเออมันเป็นฉากสุดท้ายคือแบบเป็น
เนาะ
feeling ครอบครัวแบบครอบครัวในฝันอะไรอย่างเงี้ยเลยเนอะแบบเออ
อืม
happy ending สุดๆอะแบบ
ใช่ แล้วเขาก็พยายามที่จะแบบว่ามาเรียกร้องแหละเนาะเหมือนเหมือนอย่างตอนที่เราดูเอ่อนิ่งเฮียใช่ไหมตอนที่แบบว่าสมรสเท่าเทียมอันนี้ก็เห็นว่ามันคือความปกติทุกคนไม่ว่าครอบครัวเรา
เออมันดี ใช่ สมรสเท่าเทียม
เขาอยากมีครอบครัวเนาะ
จะมี ไม่ว่าจะมีพ่อสองพ่อพ่อแม่แม่พ่อหนึ่งคนหรือแม่หนึ่งคนอะไรเงี้ย
พ่อพ่อ ปกติเนาะ
มันคือครอบครัวปกติทุกครอบครัวเป็นเหมือนกันหมดก็คือมีความรักที่มีต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีความรักให้กันมีความหวังดีให้กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วก็อบอุ่นใช
ก็ต้องการแค่นี้แหละ
ใช
่ไม่ว่ายังไงก็เป็นครอบครัวที่ได้เหมือนโดนไงคะแม่หนึ่งคนกับปีโป้ใช่ไหมคะ
่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับปีโป้ครับ
นะลูก
ปีโป้ลูกไม่
ไปแล้ว
ลูกไม่
สนใจ
ลูกไม่สนใจ
สนใจลูกนอนอย่างเดียวเนาะ
อืม
ทรพีมา
ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากซีรีส์ที่
ค่ะ
happy เออ
happy มากอบอุ่นมาก
แล้วแต่ละเราชอบนะเราชอบตรงที่ว่ามันไม่ต้องยืดเยื้อฉากดราม่าตามลงตามล่าอะไร
อืม อืม
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
ก็ปล่อยให้เป็น
คือการเราเรารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะเล่าเรื่องให้กระชับแล้วก็อะไรที่มันอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ที่มันจะยืดเยื้อเขาก็พยายามตัดออกโดยการเอามาใส่ในการฉากที่ตัวละครได้เป็นเป็นเป็นบอกอะไรเงี้ยทำให้เออ
อืม บอก เออเป็นบอกว่าเออจับได้แล้วนะนู่นนี่นั่น
เราก็เข้าใจได้ นึกออกไหมเนาะ
ไม่ไม่ได้มีคำถามว่าแบบอุ๊ยเกิดอะไรขึ้น
กำลังจะต้องส่งไปไหนนู่นนี่นั่น
เออ
กับคุณอา
ใช
ใช่ใช่มัน
่
ต่าง
ก็มันก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์ไปว่าอ่ะ
ก็โดนจับอ่ะ
โดนจับไปอย่างงู้นอย่างนี้คือมันมันก็จะค่อนข้างแข็งนะคือการเล่าเรื่องเขาก็ค่อนข้างถือว่าทำได้ทำได้ดีถือไม่ต้องใส่สิ่งที่มันยืดเยื้ออะไรออกไป
อืมอืมอืม
แล้วก็ก็เล่าให้มันกระชับอย่างเงี้ยทุกคน
ใช่เนี่ยก็คือจะได้อ่านนิยายแล้วทุกคนเก็บกั้นมานานมีนิยายวางอยู่แต่ว่าไม่ได้อ่านกัน่สักทีเนาะ
ใช คือตั้งแต่นิ่งเฮีย
ใช
ดื้อ่เฮียก็คือมีนิยาย
ไว้เดี๋ยวเราจะไปนอนอ่านบ้างละ
เป็นอันอ่านอยาก
ๆใช
ว่าข้าง่ในจะเป็นยังไงบ้างเออ
เลยเพราะว่า detail จะเป็นยังไง อยากดูความอลังการของคุณเฮียอี้เขาบอกว่า
เออ
ในหนังนิยายเขาบอกเขาบอกว่าในนิยายก็คืออลังการแบบว่า production ต่างๆล้นฟ้า
อังกาย รวยรนฟ้า
อืม
ตั้งแต่นิ่งเฮียแหละ
อืมอืมใช่
เนาะความคลั่งรักของเฮียต่างๆอะไรอย่าง
อืม
ก็คือเขาก็ไม่ยอมแพ้กันหรอกเนาะเออรักคนของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เงี้ย เนาะ ถือได้ว่าเป็นการปิดฉากซีรีส์ทุกคนต้องขอบคุณมากเลยนะคะผมเย
นะ ก็สมบูรณ์แล้ว ขอบคุ้ณนะคะยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ายนัก่แสดงทุกคนเหมือนเดิมเนาะ
ใช
ใช่เราติดตามผลงานต่อไปของค่ายนะคะ
ก็ ใช่รอดูเพราะว่าก็ยังมีอยู่ผลงานที่จะออกมาต่อๆจากนี้เนาะของเด็กๆในค่ายซีรีส์เรื่องต่อไปอะไรเงี้ย
โอ้ ใช่ หลายเรื่องมากมาย
ก็รอติดตามนะคะทุกคนยังไงก็ฝากช่อง WatchWhy Channel ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ครับผมและเดี๋ยวไว้ในอนาคตมีคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับน้องๆทุกคนก็เดี๋ยว
อืม อืม
รอติดตามกันนะคะ
เรารอมาติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะก็ต้องดูว่าเราคิวเคิลต่างๆของพวกเรานั้นเป็นยังไงบ้าง
ใช่ อยู่ที่คิวอยู่ที่เวลาการ on air หรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยต่างๆด้วยนะทุกคนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ ใช่ครับผมวันนี้พวกเราสามคนลาไปกันเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
อืม
สวัสดี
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 จ้าบ๊ายบ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
าย